เฮ้ยวิ่งมาจากไหนเนี่ย
วิ่งมาจากกรุงเทพมหานคร
มาจากกรุงเทพเลยเหรอ
ใช
แล้วจะไป่ไหน
จะไปบ้านน้ำนา
บ้านน้ำนาจังหวัดอะไรเนี่ย
จังหวัดกาญจนบุรี
ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วก็เหยียบอยู่เนี่ย
เขา แล้วบ้านน้ำนาคืออะไร
บ้านน้ำนาคือรีสอร์ท
ไหนอยู่ตรงไหน
นี่อยู่ตรงนี้
ไหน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 พาไปดูหน่อยสิ
เขาบอกว่าที่เนี่ยสวยมากเลยนะและทุ่งนาก็เยอะมากเลย แต่อันนี้เราเข้าไปไม่ได้นะเพราะว่ามีคนจองหมดแล้วเพราะว่ามันเป็นบ้านใหม่เขาก็เลยจองกันเยอะ
อันนี้คือโซนใหม่ใช่ไหมลูก
ใช่
รู้ได้ไง
อ้าวก็เพิ่งเห็น
อ๋อเหรอที่เราเคยมาแล้วใช่ไหมแต่เรายังไม่เคยเห็นโซนนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยนี่เขาสร้างใหม่ตรงนี้มีกี่ห้องนะนับดิ
1 2 3 4 4 ห้อง
โอ้เนี่ยดูเป็นวิวทุ่งนานะถ้าเปิดประตูออกมา นาตอนนี้เขียวๆเลยสวยไหมลูก
สวยมาก
อ่ะไปพาไปเดินดู อืม
อย่าลืมติดตามช่องอายุพาเพียด้วยนะคะ
โอ้โฮ ห้องอายุพาเพียนะ โอ้ตรงนี้เขาจะทำเป็นที่จอดรถ ตรงนี้จอดได้กี่คัน
1 2 3
เออวิวอะไร วิวอะไร
วิวตามธรรมชาติ
วิวสัน
วิวสัน
<chuckles>
นี้เราอยู่ของด้านหลังของบ้านและตรงนู้นและตรงนี้ก็จะมีคลองอันเล็กๆให้
อา
ชมวิว
โอเค
และเราก็จะไปตรงที่เรามาเคยนอน
เราเคยมาแล้วใช่ไหมแล้วเรานอนตรงไหน
ใช่ เรามาตรงนู้น
อ่าไปพา ป๊าไปดูหน่อย
นี่เดี๋ยว
จำได้ไหมว่าเรา มาตอนนั้นเป็นยังไง แล้วเรานอนหลังไหนจำได้ไหม
จำได
เอาไป้ดูโอ้โฮตรงนี้ร่มรื่นมาก
พอดีมีเพื่อนมาด้วยอ้วนๆเดี๋ยวป้าเอารูปเขาไปใส่ให้นะครับ
ใช่เหรอเพื่อนอ้วนๆคนไหนนะป๊าจำไม่ค่อยได้เลยมันเราไม่มีเพื่อนอ้วนๆนะ
มีสิชื่อว่าป้าแก้ม
เฮ้ยเหรอไหนไหนหลังไหน หลังไหนที่เราเคยมานอน
ตามผมมา แล้วเราก็เดินมาถึงที่เราจะนอนแล้วนี่เป็นบ้านหลังเอเฟน
ไม่ใช่ที่เราจะนอนที่เราเคยนอน
ที่เราเคยนอนเป็นหลังเอเฟนนะครับมี2ชั้น
เออ อืม
ตามผมมา
ตามไปเข้าไปไม่ได้เขามีคนพักอยู่แค่ดูข้างนอกพอ ข้างหลังก็จะเป็นวิว นาแบบนี้นะครับ สวยๆเลยส่วนตรงนั้นเขาเพิ่งสร้างใหม่เป็นบ้าน family เดี๋ยวเรา คงไปดูไม่ได้เพราะมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขา นะครับ
ป๊า กุญแจอยู่ไหน
กุญแจอยู่ในกล่องรหัสลูกไปถอดรหัสให้หน่อย013
โอเค
013
เฮ้
เฮ้ยเฟี้ยว
ย
โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องข้างในกัน
โอเคครับอุ๊ยลืมไขกุญแจ
ไปเข้าไป
เข้าไม่ได้ฮะ
เอา
โอเคมา
โอเค
เดี๋ยวที่คีย์การ์ดก่อนนะเดี๋ยวมองไม่เห็น
ใส่คีย์การ์ดเหรอโอเค
โอเค
ว้าว
โอ๊ย เฮ้ย
ห้องสวยมากนะครับ
ทำไมไฟไม่เปิดเนี่ย โอเคนะคะเราก็จะเจอกับเตียงนอนและมี อันนี้
อันนี้คืออะไร
บ้านน้ำนา กา
อ่าน
จาญจนบุรี ยินดีต้อนรับ
เก่งมาก
แล้วก็มีน้องกากิบาร่ารอเราอยู
อุ้ย โอ่เคอ่ะมีอะไรอีกไปดูมีอะไร
มีผ้าห่มลายกระต่าย
ผ้าห่มโอ้ยนี่ผ้าห่มให้น้องอายุ ทางที่พักเขาเตรียมไว้ให้โอ้โหสุดๆสุดๆเลย
ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นกับน้องแมวที่นอนอยู่
มีเสียงไหมน่ะ
ไม่รู้ฮะ
เอา
ปั๊มหัวใจให้เขาก่อนนะพอแล้วไม่ยุ่งกับแมวแล้ว
โอเค
นี่มีแก้วด้วยแก้วทำกาแฟนะครับแล้วก็มีไฟแช็ก แล้วก็มีกาน้ำร้อนแล้วก็มีน้ำให้2 ขวดก็มีแก้วให้2 ขวดมาดูตู้เย็นกัน ตู้เย็นโอ้โหมีเบียร์เยอะเลยครับมัน
อื้อหือเต็มระบบ
เหล้าเลยครับ
<chuckles>
ส่วนนี้ก็จะมีทีวี TCL
<chuckles> เสีย รู้หมดอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรีโมทแบบอะไรก็ไม่รู้ยาวจัด
เอามาดูข้างนี้บ้างดีกว่ามาดูข้างนี้
มีพรม
เอามาดูข้างนี้ โอ้นี่โซนนี้โซนนี้ป้าชอบ เป็นโซนนั่งเล่น โอ้สวยมากอันไหนนั่งดินั่งโชว์ดิ นั่งอ่านหนังสือ อุ้ยนี่ลำโพงอายุดูลำโพง ลำโพงพร้อมขาตั้งในชุด น่ารักมากเลยเอาไปดูห้องน้ำบ้างดีกว่า
ไป ส่วนห้องน้ำหน้าห้องน้ำก็จะมีเก้าอี้แต่งหน้าแล้วก็มีพรมแล้วก็มีตู้แล้วก็มีถังขยะที่เหม็นสาบแล้วก็มีหน้าต่างยาวเลยไปดูในห้องน้ำกัน
กระจก เปิดไฟ
อุ๊ย
เอา
คนขออภัยด้วยนะครับมันจะดัง ว้าว อู้ สไตล์สเปคผมเลยมีเครื่องทำน้ำอุ่น
สไตล์สเปค คือคำอะไรนะ
เครื่องทำน้ำอุ่น
เอา ไปดู
แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์
นี
แล้วก็มีถังขยะแล้วก็มีชิชชู่ม้วนก็มีหน้าต่างไม่ใช่กระจกกระจกกระจก
่โอเค สวยสะอาด
อากาศดีจังไปปั่นจักรยานเล่นกันไหม
ไปสิไปสิเย็นแล้วเนี่ยไปไป
เฮ้ยในที่สุดก็ได้จักรยานมา มาทุกคนเราไปดูวิวอันแสนสวยกัน วิวสาม อ้าวลืมบอกว่าตรงนี้คือห้องพักของเรา
ห้องไหน
ห้องนี้ห้องสอง
หรอ สวยเนาะ
สวยสิ
ไปปั่นจักรยานกัน
เอาขาตั้งออกให้หน่อย
โอเค
ปั่นไปถึงไหนเนี่ย
ป้าพาอยู่ไปดูวัดวัดหนึ่งซึ่งวัดเนี้ย โอ่งเยอะมากไม่รู้กี่ใบ เดี๋ยวเราไปนับกันว่าจะได้กี่ใบ
โอเคโอเค
นับหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แค่นี้นะเดี๋ยวไปดูกันไป โอ่งเต็มเลยดู อู้สวย วัดนี้ชื่อวัดอะไร
วัดโอ่ง
น่าจะเป็นวัดโอ่งหรือเปล่า เนี่ยป้าเคยมาวิ่งตอนเช้าเคยมาทีนึงมาวิ่งตอนเช้าอากาศดีมากแล้วก็หมาก็เยอะมากเช่นกัน วัดนี้ก็มีชื่อว่า
วัดคงลังครับ
<laughs> วัดใหญ่ดงลัง
วัดโอ่ง
อะไรสรุปวัดนี้วัดอะไร
ส้มใหญ่
ฮะ
ส้มใหญ่ครับ
วัดอะไรนะ
วัดส้มใหญ่
วัดส้มใหญ่ส้มใหญ่ไหนส้ม เอาแล้วจะเป็นวัดส้มได้ไงต้องเป็นวัดโอ่งดิ โอ่งมีกี่ใบเคยนับไหมที่เนี่ย นี่นะครับป้าย อะไรนะ
100 ใบ
100 ใบ เฮ้ยพี่ว่ามันเยอะกว่านั้นนะ อายุว่ากี่ใบ
พัน
พันเลยเหรอ น้องเสื้อเขียวว่ากี่ใบ
300
300คนนั้นล่ะ
Infinity
อะไรนะ
Infinity ครับ
Infinity คืออะไร
เยอะเกินคาด เยอะเกินมากเลยครับ
เกินเท่าไหร่
เกินล้านครับ
เกินพันเหรอ
เกิน 99 ล้านล้านครับ
โอ้ มัวละ <laughs> เอาไปลูกไปกลับ เอา อยู่เอาหมาไปไหนจะเอากลับบ้านเหรอ
ใช่
น่ารักเนาะตัวเนี้ย เออ เฮ้ยดูมันดูมัน
น่าสงสารว่ะ
<laughs> วิวบรรยากาศข้างทางที่เราปั่นจักรยานมา สวยมาก ธรรมชาติสุดๆ ยืนดิ
โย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  จอดก่อนจอดก่อน
ทำไมอ่ะ
มาจอดก่อนอยู่ยืน
ก็ยืนก็ยืนดิ
โอ้ยจอดจอดป้าเห็นโอ่งแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงอีกไกลยังไม่ถึง
โอเคสู้ชีวิต อ่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย ผู้หญิงลงนะ
เกมอะไรอ่ะลูก
ไม่รู้
เอา
อ่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
เออน่าสนุกเว้ย
ผู้หญิง
อ่ะ
ใส่หมวกหรือไม่
ไม่ใส่ เอาคนใส่ลงนะ
อืมเหมือนมีถามไปแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหม
จะได้ อ่ะ
หัวล้านหรือไม่
ไม่ล้าน
ตอบเลย ใช่คนนี้หรือไม่
ไม่ใช่
อ้าว
เอา
แต่งต่อนะ
<laughs> ครับ
จะจบยังไงเนี่ย
อ่ะยูถามมา
ใส่หมวกไหม
ใส่
คนไม่ใส่หรอก
<laughs> ใช่
ไหนคนไหนดูโชว์สิ แล้วไหนของมีดูใช่ไหมที่มีวางไว้อะ
นี่อันนี้ของนี้
โอ้
อายุชนะอีกแล้วว่า
แค่เนี้ย แล้วแพ้ชนะทำยังไง
ติด
คนแพ้ต้องทำไง
ติด
อดีตจัดไป แค่เนี้ย อยู่เล่นอะไรอ่ะลูก โอ้ที่บ้านนี้เขามีของเล่นให้เด็กเล่นด้วยเหรอ
ใช่
น่ารักเนาะ เพลินเลยแบบนี้ ได้เวลาเตรียมตัวนอนแล้วลูกดึกแล้ว ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ โอเคไหม
ไม่เอาทุกคนไม่อยากนอน
นอนได้แล้ว แค่นี้แหละ ฝันดี
ไม่เอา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 
เฮ้ย ปิดไฟแล้ว บ๊ายบาย
ไม่ปิดไม่ปิดก็ไม่นอน นี้สมุดอะไรอ่ะ
บันทึกความทรงจำเขาให้อายุเขียนว่า
เขาให้เขียนว่าเราประทับใจอะไรบ้างใน
เรามาที่เนี่ยเราประทับใจอะไรบ้าง
ที่เรามาที่เนี่ยเราประทับใจอะไรเราเขียนลงไป
อ่าเขียนเขียนเขียน อืม เอาลายเซ็นเอาลายเซ็น หัวมากไหนมาให้พี่เขียนมา
วาดบ้านไว้เหรอ
ดูเขาวาด เขาวาดบ้าน
โอ้โหแล้วภาษาอะไรนะภาษา
ภาษาอะไรไม่ใช่ภาษาพม่า
ดูธี่หยดมากไปโอ้ กู
มีภาษาพม่าด้วยนะ
ค่ะเราจบทริปกันที่นี่นะคะบ้านน้ำนาค่ะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะยังไงก็ขอฝากที่พักที่น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ
ช่องอายุพาเพลียอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ
โอเค bye bye ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ ดู ไหนบอกกลับบ้านไง อะไรเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย
บ้าบ้าอ้อม
บ้านป้าอ้อม เอา โอ้โห นั่งกินข้าวฟินเลยนะ วันนี้ยังไม่กลับเหรอ
ยังไม่กลับนอนอีกคืนหนึ่ง
เฮ้ย ดีจัง พรุ่งนี้วันหยุดใช่ไหม อ๋อ กินข้าวไปด้วยชมวิวไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ว้าว ธรรมชาติสุดๆ